สวัสดีครับ นี่คือ กะบก หรือจะบก หรือบักบกบ้านเฮานะครับเนาะภาคอีสานเฮาเอิ้นบักบกนะครับเนาะ อ่าบ้านนี้สิพาพี่น้องมาคั่วบักบกกินเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งวิธีการคั่วเลยครับ นะครับ นี่ครับวิธีการคั่วนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ตอนนี้ผมคั่วด้วยเตาแก๊สเนาะ คั่วด้วยเตาแก๊ส ใช้ไฟอ่อนมากนะครับ ทุกท่าน อาจจะตาลายนิดหน่อยเด้อเพราะว่าถือ ถือด้วยคั่วด้วยนะครับเนาะ ครับต้องคนต้องคนเรื่อยๆนะครับ อย่าหยุดนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้ขนาดคนเรื่อยๆยังยังจะไหม้เลยครับ เผลอ เผลอวางมือไม่ได้นะครับ ถ้าวางมือแล้วจะไหม้เลย นี่ขนาดไฟใช้แก๊ส อ่อนแล้วนะครับเนาะ นะครับ พอ คั่วมาได้สักพักแล้วเนาะ มันก็จะเริ่มเหลืองเริ่มมันนี่แล้วนะครับเนาะ ต้องคนตลอดนะครับ ถ้าไม่คนตลอดแล้วมันจะจะไหม้เนาะครับ นี่ เริ่มเหลืองแล้วครับ เมื่อกี้ผมไปวางมือแป๊บหนึ่งเอ่อช่วง ที่ไม่ได้ถ่ายนะครับเนาะ วางมือแป๊บหนึ่งเพื่อจะ อันนี้ก็เลยมันจะมีรอยไหม้นิดนึงนะครับเนาะเผลอแป๊บเดียวนะครับจะไหม้เพราะว่าแก๊สแก๊สเราเบาสุดแล้วก็จริงแต่ว่า อ่าแก๊สมันจะสม่ำเสมอกว่า กว่าเตาฟืนเนาะ นะครับ พอคั่วเสร็จเนาะครับ เราก็จะตักใส่จานเนาะ แล้วก็จะไปกินนะครับเนาะ นะครับ เพราะตอนคั่วเสร็จใหม่ๆมันจะร้อนอยู่นะครับอย่าเพิ่ง เอ่ออย่าอย่าเพิ่งกินเร็วเด้อเพราะว่า มันสิลวกปากเนาะพี่น้องเนาะนะครับลวกปากลวกลิ้นเนาะ ก็พยายาม ให้มันเย็นในจักหน่อยนะครับ แต่ถ้ากินที่ยังอุ่นๆนี่จะกินแซ่บเพราะว่า เปลือกจะร่อนนะครับเนาะ นะครับ นี่คืออาหาร อาหารเอ่อกินเล่นนะครับ กินเล่นทางภาคอีสานเรา นะครับเนาะ หน้านี้แหละครับ แล้วก็หน้าแล้งนะครับ หน้าแล้ง หน้าแล้งจะแห้งดีมาก เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่แห้งดีเท่าไหร่ แห้งในที่นี้หมายถึงว่า เราไม่ต้องเอาไปเราผ่าแล้วเราไม่ต้องไปตากแดดอีกเนาะ ก็ มันจะได้เอ่อร่อนเปลือกจะได้ร่อนง่ายๆนะครับไปไปไปดูการกินกันครับพี่น้อง อ่า อืม จะอร่อยนะครับจะออกมันๆเนาะ
บ้านหลังงาน
เดี๋ยวนั่งนั่งนั่ง
ฮะ
อืมแซ่บปะ
กากา
แซ่บจ้า เดี๋ยวว่าปลาแกะให้ นะครับ คือจะบกหน้านี้นะเรา เขาเขาเก็บมาเขาต้องเขาพาแล้วเขาต้องไปตากแดดก่อนนะครับเนาะ เอาร้อนอ่ะ อ่ะเป่าพ่อเป่าแล้วไปตากแดดเพื่อจะให้เปลือกมันเอ่อให้มันแห้งสนิทเนาะ เพราะว่าเวลาเขาบกหัวมันจะ มันจะร่อน เวลาเขามาแกะกินมันจะร่อนง่ายมันจะ มันจะออกจากเปลือกเพราะเราต้องแกะเปลือกออกอีกอ่ะ นะครับ แซ่บๆพี่น้อง ผมได้มากินกับบกจะบกหรือกระบกน้ำกัน นะครับถ้ามันกรอบมันจะร่อนแน่นี่ อืม บีบปั๊บนี่จะออกมันมันจะรุดออกจากเปลือกเลย <laughs> ฮ้อนฮ้อน เป่าเป่าพุ่งพุ่งเป่ากันลูก เป่ากันครับ นะครับจะรุดออกเลย นะครับ อืม แล้วพ่อแกะให้ แซ่บบ่ แซ่บจ้า เออหวัดดีหวัดดีหวัดดีพี่พี่ป้าป้าน้าอานะลูก หวัดดีบันไดเร็ว หวัดดีจ้าว่าซั่นเนาะ กินอย่างเดียวเลยบ่หวัดดีเลย นะครับ นะครับนี่มันจะแกะยากจักหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้เอาไปตากแดดให้มัน ให้มันแห้งสนิทเนาะครับเนาะเพราะว่า มันไม่เหมือนกับตอนเราไปเก็บหน้าแล้งแต่ตอนเก็บหน้าแห้งหน้าแล้งนี่ผ้าแล้วก็มาขวดไว้เลย เพราะมันสิแห้งสนิทแล้วช่วงนี้มันยังซุ่ม ซุ่มฝนซุ่มยังอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่งจะ อ่าเพิ่งจะหมดฝนเนาะนะครับ อืมแซ่บครับนี่ครับ ร่อนดี นี่ครับร่อนดีเอาให้ลูกอ่ะ นี่ครับถ้ามันกรอบแล้วมันจะร่อนนะครับเนาะ ถ้ามันแห้งถ้าลูกไหนมันมันแห้งสนิทมันจะร่อนออก นะครับ
ไง
อืมเอาบาดนี้เด้อพี่น้อง เด้อพี่น้องบาดนี้ก็สิขอ ลาพี่น้องเนาะนะครับมารีวิวในการทำ อ่าคั่วบกบกหรือจะบกนะครับเนาะให้ทุกทุกท่านได้กินนำกันนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพ่อสำนีนะครับสวัสดีครับ